เรายังเท่าทุนอยู่นะ วันนี้จะขาดทุนไม่ได้
เจอฉี่
วันนี้ก็ได้กำไร
เทนฝากดูพุ่มหน้าด้วย ไอ้นี่น่าจะฟาร์มจบบนตูเลนอะ เฮียแก๊กไปไหนวะ ว้ายดึงไม่โดน อ้าวไม่เลือดขนาดนั้นนะ
อุ้ยฉี่แรงอ่ะ
อ๋อแวนเข้ากลางเออเพลงระวังฉี่ด้วย คุณต้นเคยโดนมานะฉี่อะโดนล่ออะ ถามบอกประสบการณ์ซะ
อืม
<laughs> บอกประสบการณ์ซะ เดี๋ยวเคลียร์กลางให้เล่น
เต้ยเอาคลิปกลางพี่ไปเลย
ได้ ไม่มาลงนะลงสามตัว ไอ้ตูเลนน่าจะจบบน กำลังไปอย่าเพิ่งนะ ได้ไหมได้กันไหม นิดเดียวแวนกูกำลังไป
โอ้ตายได้หมดเต้ยเล่นมัน
ได้ ตาย
พลิกไม่มีเออเอาละ ป่ารวยแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยมึง
ได้ป่ะเพลง
คือเหี้ยอะไรอ่ะ แรงเหี้ยอะไรขนาดนี้
เลือดนะ ตัดเลือดนะตัดเลือดนะ
อย่าเพิ่งใจเสียครับชิบหายละใครก็ได้ เฮ้ยเราได้ โอ้โหไอ้ที่ละเทนเล่นดีจัด เอาซาจูเอาตายนะน่ะตายนะ
เฮียแบบเปิดจังหวะสวยๆมาหลายรอบแล้วอะ
ฉี่อยู่ไหน
น่ะกูตายนะ แล้วกูรอดนะ เทนไอ้ที่ทำไรอ่ะ ต้นเอาวะเอาปะ
โอ้ยทำไมมันหิวอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาไปกันเอ้ยตัวใครตัวมันนะตัวใครตัวมันนะไม่เล่นนะไม่เล่นนะ ปลาหายตัวนะปลาหายตัวนะ
ตอนนี้กูจนจัดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอหาที่ฝากตีก่อน
อืมมึงดู กู1,100
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเล่นก่อนค่อยๆเล่น เดี๋ยวมาทำเล่นเพลง
แล้วดูฉี่ดี1,500
เดี๋ยวมาทำเล่นเพลงเยอะๆหน่อยวะเอาฉี่ก่อน
ฉี่มันแบบ มันกดอ่ะ
ใครอยู่ในพุ่มอ่ะ
นี่ไง
ไอฉี่
ก็รำคาญไม่ว่ะ
ถอยก่อนถอยก่อน อยู่ในป้อมก่อนอยู่ป้อมในป้อมก่อน มันยังไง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  สวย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  มันน่าจะอยู่ข้างบนกันเยอะนะมันเหมือนจะตูเรนจะไปเอาดักว่าแล้ว ไอ้เหี้ยบับบูกูเพิ่งเกิด <laughs> เฮ้ยนึกว่าไปแล้ว เฮ้ยใครอะ ยังไม่มียังไม่มี มามามาเดี๋ยวมาเล่นบนบ้าง ค่อยวับไปล่าง หายวะ
โอ้โหมึงก็เอากูจนได้เนาะ
เฮ้ย แล้วแม่งเวอร์อะไรอ่ะมันเวอร์อะไรอ่ะแล้วฉี่เวอร์อะไรอ่ะ เอาชิบหายข้างล่างเกิดอะไรขึ้นครับ ยื้อไว้นะข้างล่างยื้อไว้นะ
เฮ้ยป้อมไม่อยู่อ่ะ
มาป้อมแตกเหรอ โอ้ยไอฉี่แม่งไอฉี่ถึกอะไรวะ มันน่าจะบัฟเกาะเวทมาเยอะจัด
ป่วยแต่ละตัว มันสลับเลนแล้วอะ
ได้ได้สลับเลยสลับเลย
แวนไปบนดิครับ
ไอ้เหี้ยละไถสองแล้วเสือกไถ แล้วมันเสือกไถตอนแวนไม่อยู่โอ้โหไอเทนี่แม่ง อะไรวะเนี่ย เฮ้ยจังหวะจะสวยก็สวยจัดเลย ตอนนี้พี่แวนติดกลางอยู่นะ ข้างบนต้องการความช่วยเหลือไหม
ด่วน
เล่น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  ตายตายตาย โหเพลงต้องอึบไปนะ ข้างล่างต้องอึบไปนะ
ฉี่เงิน4,000กู2,500โอ้ พี่
อย่าเพิ่งใจเสียนะ แต่ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แต่เดี๋ยวไปเอามังกรก่อน อุ้ยมีคนตี ไม่มันอยู่กลางสองนะอยู่กลางสองบับ บูสองตัวนะฝั่งมันข้างบนมีหนึ่งตัว
ฉี่อยู่ไหนวะ
อย่าเพิ่งใจเสียนะอย่าเพิ่งใจเสียนะ
เจอแล้ว
เพลงเคลียร์ต่ำก็ได้อยู่แถวๆนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ ไอ้ตัวเลนฟาร์มตัวเล็กอยู่ ตัวเลนฟาร์มตัวเล็กอยู่ สวยสวย
สีอยู่ไหนอย่างรู้จัก
ตัวเลนติดกลางนะ
ไม่โผล่แมปเลย
มันรอดักมือไง
เอ
อึบไว้เพลงอึบไว้อึบไว้แค่นั้นแหละ
ไม่มีใครมาสนใจผมเลย
อึบไว้ครับอึบไว้ครับ โอ้โหกูเพิ่งเคลียร์คลิปไปเมื่อกี้นี้มึงวิ่งกันเร็วเหลือเกิน โอ้โหข้างล่างข้างล่าง
โอ๊ย โอ๊ย
อยู่พุ่มหน้าชัวร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอาหารไม่มี เฮ้ย ทิ้งบนเลยเหมือนบนเลือดไม่มีแล้วอะ รอเทนไถ่นะรอเทนไถ่10 ตัวนะ แล้วเราก็อยากจะได้ object ว่ะแต่เอาไม่ได้เลย แล้วเราก็อยากจะได้ตัวม่วงๆอะ ไอ้แก๊กเดินป้วนเปี้ยนอยู่ชิบหายละ เดี๋ยวรอแวนก่อน ตัวเดียวยังไม่ได้ตี
ฉีอยู่ไหน
ชิวกลางชิวกลาง ได้ไหมได้ไหมโอ้โหเฮ้ยมันล้างแล้วมันล้างแล้ว
เข้า
มันล้างแล้วดึงวืดนะ ใครจะเล่นไหมมีใครจะเล่นไหม มีใครจะเปิดหรือไม่
เฮ้ย
มึงดูมันมึงดูมัน
ไปเล่นเล่นเล่นเลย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 ฉี่ไหนละฉี่ไหนเอ้ยไอ้แก๊กมืดแก๊กมืด
หลุดว่าหลุดว่า
เลื่อนเลื่อนเลื่อนไม่พร้อมกันนะ
ที่ใครดู ถอยต้น
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้เพลงสวยจัดโอ้โหเรียบร้อยตัวแตก
กลางแตกวะ
ถอยแล้วก็ได้ถอยแล้วก็ได้ เดี๋ยวเคลียร์บนฮะ แต่คือใจจริงอะอยากได้ dark มาก แวนต้องได้ฟรีฝะเนี่ยเอาจริงนะ
อืม
แวนออกอะไรอะ
ฉี่มันไม่ค่อยโผล่แมปเลย
ใช่
เดี๋ยวจะไปเอา dark แล้วนะ มีใครมาไหม
เดี๋ยวรอเคลียร์ล่าง
ได้พ่อมด ได้พ่อมดชเวดากอง ไอตัวนั้นตีบแหละไอตัวที่
เหี้ยกูเกลียด
ถอยนะถอยนะฉี่อย่าเพิ่งไปยุ่งนะตอนนี้เราเป็นบอสแมปอยู่
ฉี่ไปฉี่ไป
ได้ไหมได้ไหม
เหลือขึ้นนะ ไอสัตว์ คีป
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนก็ได้ ไอตัวม่วงนี่ปัญหาจัด
มันน่าจะปล่อยบนนะ
อ๋อน่าจะไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูก่อน
กลางว่ะ
นี่กูรู้แกกูรู้แค่กูรู้กูวับโชว์เลย นี่ไอ้แก๊กเอ้ยเทนมึงสอนแก๊กดิ มึงให้มันดึงฟรี <laughs> รอเทนมาเล่นให้นะ
โอ้โหแล้วทำไม กูก็รู้ว่าทำไมกูโดนอะ
อุ้ยแวน แวน แวนใจเย็นนะ
แหวนสะดุ้ง
เฮ้ยฉี่อยู่ข้างล่างนะฉี่อยู่ข้างล่างนะฉี่อยู่ข้างล่างนะถอยนอถอยนอ
ว่า
ต้นรอเอาโบคาลิกเลยจะได้เกาแรงๆหน่อยเอาแบบตูดฉีกอะ โอ้โหหายยังไวกูจะรั่ว
ผีอยู่ไหน
รู้จักเปล่า รู้จัก Zill สเวดากองหรือเปล่า
ไม่ถืออยู่
ชีดักคุมอยู่ข้างล่างเลยข้างล่างเลยเข้ากลางแล้วเข้ากลางแล้ว
ดักพุ่มอยู่ ไอ้นี่
ไอ้ฉี่มีการเวไม่มีเอ้ยมีแต่ดาบถึกว่ะเล่นแม่งเลย โอ้โหไอ้เหี้ยอันติกบฏจัด โอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> อันติกูกบฏจัด
โอ้โห
ไอ้เหี้ย Zill
จบแล้ว
กูถามจริงเหรอ โอ้โหอันติกูกบฏจัด รู้สึกว่าหลังระเบิดต้องตันไป
ไฮโลครับ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยสยองกึ่มเลยนะ ต้นเดี๋ยวโป๊กสองนะโป๊กสองแล้วเก่านะเดี๋ยวจะแทงให้ก่อนเดี๋ยวจะแทงให้ก่อน
เดี๋ยวยังไม่มีเกาเตอร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาแล้วหลุดข้อเข้ามาแล้วเฮ้ยเพลงสวยเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
เพลงเข้าแบบ
บอกคนดูหน่อยว่าเก็บกด
เข้าแบบ
บอกคนดูหน่อยว่าเก็บกด
โปร เข้า
เอาแล้วเวเลสลิเลียนะ เฮ้ยบนไอ้เชี่ยจบได้จบเลย
ต้น
จบเลย อ่ะแล้วคุณต้นมีอโบคาลิกแล้วเก่าบ้านได้สบาย
อ้าวเหี้ยไฟเดียวอ่ะ
ไอ้เชี่ย
แรงไทยไฟเดียวเว้ย
แล้วเหมือนเวเลสเก็บกดอ่ะ
เวเลสนะเวเลสเขาโดนกดมาทั้งเกมนะแต่อะไรทำให้เขากลับมาขนาดนี้
โอ้โห
เอ้ย
โดนกดดันนะคะ
นักข่าวต้องสัมภาษณ์แล้ว
จริง ใช่อ่ะ
คือโดนกดดันจากฉีอะครับ
โอ้โหฉี่แล้วฉี่มันตามยันเลนบนยันเลนล่างอ่ะ
ทุบสองนะโป๊กสองแล้วทุบสองนะทุบหมดเลยโป๊กสองทุบสาม
โอ้โหแล้วเวเลส combo กับลิเลียนาโอ้โหเอาวะ โอ้โหสองคนนี้ได้ combo กันสักที
ไปบันทึกประวัติศาสตร์นะคะ
โอ้โหคู่นี้ได้ combo กันสักที หลังจากไม่ถูกกันมาพันปี
<laughs>
<laughs>